การผ่าตัดปรับโครงหน้าสามารถทำให้เรียวขึ้นอย่างถาวรได้ไหมคำว่าถาวรเนี่ยต้องบอกว่ากระดูกอะถาวรเพราะกระดูกมันไม่เปลี่ยนแปลงแล้วแต่ว่าเนื้อมันยังเปลี่ยนแปลงได้หลายครั้งที่เราพบว่าการที่เรายุบโหนกแก้มไปเราเหลากรามไปหลักๆเลยเนี่ยเวลาเรายุบโหนกแก้มนะคะโหนกแก้มเราจะมีกล้ามเนื้อที่ใช้ในการบดเคี้ยวตรงนี้เป็นมัดใหญ่เรียกว่า masseter อยู่เวลาที่เราไปยุบโหนกแก้มหรือเราไปเหลากระดูกพวกนี้กล้ามเนื้อพวกนี้จะต้องถูก detach หรือถูกเลาะออกจากกระดูกเรานั้นเมื่อเขากลับไปติดใหม่บางครั้งจะเกิดความหย่อนคล้อยในกรณีนี้ถ้าเกิดต้องทำการยุบโหนกแก้มหรือทำการปรับโครงหน้าจริงๆคุณหมอก็จะช่วย pexing กล้ามเนื้อเหล่านี้กลับไประดับหนึ่งแล้วแต่ว่าในระยะยาวก็อาจจะต้องมาดูผลหลังการผ่าตัด3เดือน6เดือนไปว่ามันอยู่ในรูปร่างหรือในลักษณะที่คนไข้พึงพอใจแล้วหรือยังถ้ายังเราอาจจะมีหัตถการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นUlthera Thermage ร้อยไหมอะไรก็แล้วแต่ในวิวัฒนาการปัจจุบันเพื่อให้ใบหน้ามันกระชับมากขึ้น